มีดาราคนหล่อ ใจบุญน่ารัก มาทำลูกชิ้นให้กินอยู่หน้าโรงละครของเราในวันนี้ ปกติแล้วกลุ่มปิดเราจะมี FC F ทรง FC มา support เยอะมากแม่แม่พี่พี่ป้าป้านะอาโตเกียวมิวสิกมา support เยอะมาก แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่พลาดที่จะมา support เรา บอกเลยว่าหน้าตาดีแล้วก็ทำอาหารอร่อย ไม่รู้เป็นใครนะ แต่ว่า บอกเลยว่า หล่อมากหล่อใจดี ใจยาว ใจดีใจยาว <coughs> สวัสดีฮะ เอ้า ร้านลูกชิ้นใครมาเปิดอยู่นี่นี่ ป๊าดพี่น้อง ร้านลูกชิ้น มาเปิดขายโดยไม่รับอนุญาตได้ไงนี่ สวัสดีครับขอซื้อลูกชิ้นหน่อยครับ
ได้ครับ
ขายไหมครับเนี่ย
ไม่ขายครับ
เอาไม่ขายเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ให้ฟรีครับ
จริงดิ
จริงครับ
ให้ใครกินฟรีนี่
ทุกคนที่อยู่ในร้านนะครับ
อย่าบอกนะว่าให้ศิลปินโตเกียวทีมงานโตเกียวกินฟรีเหรอฮะ
ระวังน้ำมันกระเด็น
เอาเหรอ ตายแล้ว หมายถึงว่าให้โตเกียวมิวสิกกินฟรีเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้จากร้านไหนฮะอุ๊ยชิมได้ไหมนี่
ได้เลย
ขอชิมคำหนึ่ง
มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มคุณอร่อยไหมนี่อยากลองน้ำจิ้มจังสวัสดีครับ
อร่อย
สวัสดีครับ
คุณมายังไงครับเนี่ยร้านนี้คุณมายังไง คุณมายังไงฮะ
อันนี้มาแบบ
คุณไม่ได้ขายเหรอ
ไม่ได้ขายครับ มาแจก
จริงดิ
ทีมงานโตเกียวมิวสิก
หน้าคุณคุณไหมนี่ หน้าคุณคุณไหม เหมือนเคยที่งานบวชไหม
ใช
เอาคนนี้เหรอ
่ ใช่แล้ว
คนที่เคยจ้างไปเล่นงานบวชเหรอ
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
หน้าปอ๋
อ อนาคปอนี่เอง ผมมาพอกับสิกินรวดเนาะ
กินได้แล้วครับ
พญาแอนนี่ ใส่มือหนึ่งขึ้นมาใส่สิน
นี่เอากรอบๆให้
มือหนึ่งขึ้นมาใส่สินใส่หยัง
ถ้าว่าสิหาคนซื้อให้อยู่ครับบอส
อันนี้เอากรอบๆเลย
เนี่ย ขอชิมแบบมีน้ำจิ้มได้ไหม
เอาแบบ เนี่ยกรอบๆเลย
นี่หยิบมาได้เลยครับ
อยู่ได้เลยครับ
อร่อยมาก ครับแซ่บ
อืม อร่อยมากเลยครับแตง
เอาให้ผัก
อร่อยโอ้ไม่ใช่ครับ
โอ้ย นัวมาก จน
ตามน้ำจิ้ม
เออครับ
หยิบได้เลย
มัน มาสปอนไอเก๋เท่ามาเร็ว
ก็ครับ
ไอตอนเก๋เท่า <laughs>
ตักให้
วันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะวันเนี้ย เป็นวันจริงวันเล่นจริง ทิศฟอร์เนาะเขาเรียกทิศฟอร์แล้วทีนี้
พี่ปอ
ผมไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ใช่
หน้าตาก็ดีใจก็ดีเฮ้อเหมือนเราเลย
นี่ เอามา support เพื่อน
นี่ ปอปลาระเบิดปอลูกชิ้นปลาระเบิด
เพราะว่าเห็นเราไปทอดทั้งหูทั้งหันแล้วว่าย่านผู้อื่นหมินนะครับ
ไม่เหม็น
แล้วว่าขั้นหมินก็จะกินเนาะ หาว่าหอมกระดอก
นี่ครับพี่หนุ่ม
บอเราอย่าหันโยกขึ้นมา
ขอบคุณครับ
หยิบได้เลยครับ
ร่องเรือมารักบ้านเกลือ
นี่หัวไหม้ด้วยนั่นนะ <laughs> น้ำจิ้ม
อ่ะ ไม่อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มทำเองเหรอ
น้ำจิ้มทำเอง
เอามาสวยได้ไหมเนี่ย
ได้ ถ้าผู้ใหญ่บ้านจะเอาแซ่บกว่านี้ยังได้เลย
นานเอาแซ่บคนนี้ก็ยังได้วะเนี่ย
เออแซ่บกว่านี้ก็ยังได้เลย
เออน้ำจิ้มอร่อยมาก
พี่อาร์มเร็ว
เพราะต่อไปน้ำจิ้มสูตรนี้จะเป็นของผู้ใหญ่บ้านและอร่อยกว่านี้เพราะว่าเขาหลังบ้านมาแล้ว
นาน นาน ไม่เป็นไรครับ
เร็วๆนี้นะครับเราจะทำน้ำจิ้มลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในภาคอีสานไว้
อืม
ออกแบบสูตรโดย ทิดปอ
พี่ปอ
คุณปอปลาระเบิดจะทำสูตรน้ำจิ้มแบบไม่เหมือนใครโอ้ยนอเจ้าเนี่ยก็ได้เนาะหาเนี้ยเขียวหาเขียวร่นเนาะ ดาวคู่ฟ้า
อันนี้บอกทีมงานมารับได้เลยนะครับ
จ้ะ โอ้ย
วันนี้ขอบคุณเพื่อนปอบด้วยนะครับที่มา support น้องๆค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่น้อง โอ้ยเขามีขายอะไรนะไม่นี่
มีขายออนไลน์แล้ว
สั่งที่ไหนนี่หรอ
สั่งได้ที่นี่แหละ
Facebook ปอปา ลูกชิ้นปลาระเบิด add ไลน์
add ไลน์ก็ได้นี่ add ไลน์นี่
อะไรก็ได้ครับ
PORPLA
ใช่
ปอปามี at ไหมไม่มี at
มีแอดด้วย
มี at นำหน้า
อ๋อมีอะไรหน้าแต่อันนี้มีอะไร at นะเธอ
ตายแล้ว บ่ได้ว่าล้มลงมาให้เนาะ
ไม่หยิบได้เลยครับ
เงียเปียกไปละ ไม่ได้ว่าลงมา
อร่อยอ่ะ โอเค อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วคืนนี้นะครับ EP 49 กดเลยจ้า